Welcome to SPS Greenland เฟส 1 กลัดหลวงท่ายางเพชรบุรีค่ะ เป็นไงคะวันนี้นกพามาชมที่ดินสวยๆ ตรงนี้นะคะ ภูมิศาสตร์ดีๆนะคะ วิวเขาล้อมรอบเลยเห็นไหมคะทุกคนแถมที่ดินนั้นเราปรับหน้าเรียบไว้เรียบร้อยทำถนนเข้าโครงการ ยาว 8 เมตรกันเลยทีเดียว ยาวเข้าไปสุดโครงการด้านหลัง ทุกๆแปลงเราลงเสาไฟน้ำประปาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมสำหรับจับจองเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ ราคาเริ่มต้น 550,000 ต่อ 1 ไร่เท่านั้นทุกคนดูค่ะ ขายดีมากๆเลยโซเอาไปหลายแปลงแล้วนะคะ อยู่หน้าปากซอยของเราคือโครงการชั่งหัวมันในพระราชดำรินะคะ วิวสวยนะคะ ท้องฟ้าสดใสแบบนี้แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับเขาพะเนินทุ่งที่มีทะเลหมอกที่สวยงามตรงนั้นเลยแก่งกระจานก็อยู่ใกล้ๆเพียง 20 กิโลทุกคน น่าสนใจไหมคะที่ดินของเรารีบจับจองเป็นเจ้าของเร็วๆด่วนๆ หน้าดินสวยๆ พื้นที่เรียบๆแบบที่เห็นเลยเราทำไว้ทั้งหมด 10 กว่าแปลงนะคะ เกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ที่เราขายออกไปรีบเลยนะคะด่วนๆเลยทุกคนบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆ ต่ำกว่าราคาตลาดถึง 200,000 เลยนะ ด้านข้างโครงการเรามีคลองสาธารณะที่มีน้ำไว้ให้ใช้ทำการเกษตรด้วยนะทุกคนพิเศษสุดๆเลย รู้ไหมว่าที่นี่นะ ขายดีกว่าโครงการอื่นๆ ด้านข้างด้วยนะจะบอกให้เพราะว่าเราขายราคาถูกไงทุกคนนะอยู่ห่างจาก เขาลูกช้าง 10 กิโลเองทุกคนของเพชรบุรีแล้วก็ทะเลหัวหินชะอำเนี่ย 30 นาทีก็ถึงแล้ว ไม่ได้ไกลจากทะเลแถมราคาถูกมากๆ รีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะ บอกเลยว่าพิเศษสุดๆ นี่เห็นไหมทะเลหัวหินก็อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะ